NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานสิ่งของช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดสุกรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่ห้องประชุมแก่นเมืองศาลากลางจังหวัดขอนแก่น สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายสมศักดิ์จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เชิญสิ่งของพระราชทาน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโรคสุกร ที่สุกรถูกสั่งทำลาย จำนวน สี่พันเจ็ด ร้อยสิบ ตัว สองร้อยสิบเก้า ฟาร์ม ใน ยี่สิบ อำเภอในจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ซึ่งราคาประเมินที่เกิดจากความเสียหายจริง คิดเป็นเงิน ยี่สิบหกล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสิบแปด บาท ภาครัฐจ่ายค่าชดเชยให้กับผู้ที่รับผลกระทบร้อยละเจ็ดสิบห้า รวมเป็นเงิน สิบเก้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท โดยมีตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในพื้นที่อำเภอเมือง เข้ารับสิ่งของพระราชทานจำนวน ยี่สิบ ราย และนายอำเภอเป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของพระราชทานนำไปมอบให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมีพระเมตตาต่อผู้เลี้ยงสุกร ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกร และทรงพระกรุณาพระราชทานสิ่งของให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ค่ะ